จากความหวังสู่ความผิดหวังจาก สามสิบหก ล้านปอนด์กลายเป็น สิบหก เกมไร้ประตู และวันนี้เราจะพาไปดูกันว่าทำไมโจชัว เซิร์กซี่ถึงได้ตกต่ำขนาดนี้ และทำไมถึงมีคนบอกว่าเขากำลังหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจทุ่มเงิน สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์คว้าตัวกองหน้าดาวรุ่งจากโบโลญญาเขาก็คือโจชัว เซิร์กซี่ นักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเซเรียอาจนหลายคนมองว่านี่อาจจะเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าตื่นเต้นที่สุดของปีศาจแดง ทุกอย่างเริ่มต้นได้ดี เซิร์กซี่สามารถพังประตูชัยได้ในนัดเปิดตัวกับฟูลแลม แฟนแมนยูต่างตื่นเต้น พวกเขารู้สึกว่าในที่สุดก็ได้กองหน้าที่จะพาทีมกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ แต่ใครจะคิดว่านั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้าย สิบหก เกมผ่านไป ไม่มีประตูเพิ่มแม้แต่ลูกเดียวจากกองหน้าที่เคยทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอในอิตาลี กลับกลายเป็นนักเตะที่ดูเหมือนจะสูญเสียความมั่นใจไปหมดสิ้น ความแตกต่างระหว่างการเล่นในอิตาลีกับอังกฤษนั้นชัดเจน ที่โบโลญญาเขาเป็นเพียงดาวรุ่งที่กำลังพัฒนา แต่ที่แมนยูเขาต้องแบกความคาดหวังมหาศาล การสวมเสื้อหมายเลข สิบเอ็ด ของทีมยักษ์ใหญ่ที่กำลังหิวโหยชัยชนะ มันเป็นภาระที่หนักเกินไปสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปี แรงกดดันกลายเป็นห่วงโซ่ที่พันรัดจิตใจ ยิ่งพลาดจังหวะยิงความมั่นใจยิ่งหด ยิ่งความมั่นใจหด โอกาสทำประตูก็ยิ่งน้อยลง เป็นวงจรอุบาทที่ไม่จบสิ้น จนล่าสุดเดอะมิลเลอร์รายงานว่าเขาอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุดของชีวิต แต่ในวิกฤตก็ย่อมมีโอกาส การเข้ามาของรูเบน Amorim กุนซือคนใหม่ อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่เลือกเซิร์กซี่เข้ามา แต่เขาก็มีประวัติในการพัฒนานักเตะดาวรุ่งมาแล้วมากมายที่สปอร์ติ้ง สิ่งที่ Amorim ต้องทำก็คือ การฟื้นฟูความมั่นใจให้กับกองหน้ารายนี้เริ่มจากการลดแรงกดดันให้เขาได้กลับมาสนุกกับเกม ก่อนค่อยๆเพิ่มความรับผิดชอบ การทำงานร่วมกันกับทีมจิตวิทยากีฬาก็เป็นสิ่งจำเป็น เพราะปัญหาหลักตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ทักษะ แต่อยู่ที่สภาพจิตใจ หลายคนอาจลืมไปว่า แม้แต่ดิดิเย่ ดร็อกบา ตำนานของเชลซี ก็เคยเจอช่วงเวลาแบบนี้ในฤดูกาลแรกก่อนที่จะลุกขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองและกลายเป็นตำนานของสโมสร สำหรับเซิร์กซี่ เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าเขาจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทางจิตใจครั้งนี้ได้หรือไม่ และ Amorim จะสามารถปลดล็อกศักยภาพของเขาได้หรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจ แล้วคุณคิดว่า Amorim จะช่วยให้เซิร์กซี่กลับมายิงประตูอีกครั้งได้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างครับ